สวัสดีครับผมพบกับผมอีกแล้วนะครับ ในช่อง gamer xxl นะครับผม วันนี้ก็จะมาตามคำขอนะครับ หลังจากที่ผมรีวิว iPad Air รุ่นที่ 4 นะครับ ไปแล้วตอนนั้นคือ iOS ยังไม่ใช่ 14.2 นะครับ แล้วก็ตัวเกม PUBG ที่ผมว่ามันกระตุก มันยังไม่ได้อัปเดตครับ ตอนนี้ตัวเกม และ iOS ได้อัปเดตแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะมา test ให้ทุกคนดูนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ นี่ฮะ อัปเดตเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ ตัวเกม นะครับผม แล้วก็ iOS นี่นะครับนี่ iPad Air รุ่นที่ 4 นะครับ ชื่อโมเดลนะครับ ชัดเจนนะ เพราะว่าผมไม่ได้ถ่ายตัวเครื่องให้ดูนะครับ ให้ดูแต่หน้าจอสะท้อนหน้าจอให้ดูนะครับ นี่ เอ็นนะครับ iPad Air รุ่นที่ 4 แล้วก็ไปที่เวอร์ชันนะครับ 14.2 ครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ ลองเช็คดูก็ได้iPad OS 14.2 ซอฟต์แวร์ของคุณเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ โอเค ตัวเกมก็อัปเดต ล่าสุดอัปเดตหมดทุกอย่างแล้ว โอเค ไป เราจะมา test PUBG กันเลยนะครับปิดทุกอย่างปิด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 ไป เปิดเกมอย่างเดียว PUBG Mobile นะครับ ไป จริงๆผมลองเล่นแล้วแหละนะฮะ ผมบอกเลยตรงนี้ว่ามันดีแล้วนะครับ มันหายแล้ว นะ เท่าที่ผมเล่นประมาณ3ตานะครับ 3-4 ตา มันหายแล้วนะครับ ดู setting ก่อนนะครับ นี่ผมจะบอกให้มันเอาออกแล้วนะครับ ทางตัวเกมได้เอา 90 fps ออกไปจาก setting แล้วนะครับนะ จำได้ไหมทุกคนถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปที่ผมรีวิวครั้งแรกที่ผมบ่นว่ามันกระตุกนะฮะ คลิปนั้นมันจะ เปิด 90 fps ได้นะครับ ตอนแรกที่มันยังไม่อัปเดตนะ มันจะเปิด 90 fps ได้นะครับ แต่ว่าเราต้องปรับกราฟิกให้เป็นแค่ดีนะครับ ถ้ามาสมดุลปุ๊บ มันจะปรับ 90 fps ไม่ได้ ถ้าปรับดีปุ๊บ มันจะมี 90 fps โผล่มา แต่มันไม่มีผลไง ปรับไปก็เท่านั้น เพราะว่าจอ iPad Air มันแค่ 60 เฮิร์ตซ์มันแสดงภาพได้แค่ 60 เฟรมต่อวินาทีนะครับ มันก็เลยเอาออก มันไม่จำเป็นนะ แต่จริงๆแล้ว CPU มันไหวนะครับ เครื่องมันแรงมาก A14 Bionic มันไหวนะฮะแต่ว่า ตั้งไปก็ไม่มีประโยชน์เขาเลยตัดออกมั้งนะฮะ กราฟิกก็จะประมาณนี้นะครับ สมดุลก็ยังปรับ frame rate สูงสุดได้อยู่นะฮะพอ HD ปั๊บ สูงสุดหายไปนะครับ HDR ปรับได้ประมาณนี้เลยนะครับ เอาจริงๆแล้ว เล่นจริงๆส่วนมากเขาก็จะปรับแบบนี้กันครับ เดี๋ยวผมจะอธิบาย frame rate อีกนิดนึงนะครับ สูงสุด คำว่าสูงสุดนี่คือ 60 fps นะฮะ Ultra นี่คือประมาณ 45 fps นะครับสูงนี่คือ 30 fps นะครับ 60 45 30 25 20 นะครับ กลาง 25 fps ต่ำ 20 fps นะฮะส่วนมากเขาก็จะปรับแบบนี้นะฮะแล้วก็ปรับ สีสันสดใสประมาณนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับ ปรับตามนี้นะ ไอ้พวกเนี้ยมันปรับได้อยู่แล้วครับ อะไรวะ Ultra HD อะไรเนี่ย 2K 4K อะไรของเขาเนี่ย แต่เอาความเป็นจริงครับไม่มีใครปรับเล่นหรอกเปลืองแบต ภาพมันสวยจริงฮะแต่ผมจะปรับให้ดูแล้วกันแต่ผมปรับตามที่คนทั่วไปเขาเล่นกันก่อนนะฮะ โอเค วันนั้นที่ผม test ด่านนี้แหละ ผมจะ test ด่านเก่าเนี่ยว่ามันจะกระตุกไหม อุ้ยเจอคู่เร็วว่ะกด4คน ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิป ที่ผมรีวิวครั้งแรกนะครับว่าผมบ่นว่ามันกระตุกนะ กราฟิก ผมจะเล่นเป็น gyro นะครับ เดี๋ยววิ่งให้ดู ตอนที่มันยังไม่อัปเดตอ่ะ แค่นี้วิ่งวิ่งอยู่วิ่งรอขึ้นเครื่องบินนี่มันก็กระตุกแล้วนะ มันไม่ได้กระตุกจนแบบว่าเล่นไม่ได้นะครับมันจะกระตุกแบบกึกกึกกึก กึกกึกกึกนิดนึงอ่ะ แต่มันความเป็นจริงแล้วมันต้องไม่เป็นดิใช่ไหม A14 Bionic นะA13 A12 ไม่เห็นเป็นเลยใช่ไหม แต่ตอนนี้มันหายนะครับ มันน่าจะบั๊กที่ตัวเกมนะครับผมว่านะ เพราะว่าซอฟต์แวร์กับฮาร์ดแวร์มันยังไม่เข้ากันเท่าไหร่ นะ ดูเอาแล้วกันครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูแป๊บหนึ่งนะเว้ยนะผมน่าจะกดโซโล่ว่ะ เพราะว่าเด็ก พอตายแล้วก็ จะได้ไม่นี่ นะไปลงกับเพื่อนสักหน่อยก่อนแล้วกันไปบวกบวกบวกนะครับ ไปแล้ว โดดร่มลงมาก็ไม่มีอะไรครับลื่นครับลื่นๆครับดูดิ ปื๊ดปื๊ด ลื่นจัดอะบอกเลย สำหรับความร้อนเหรอ มันก็มีนะแต่ มันก็ไม่ได้ร้อนจี๋อะไรขนาดนั้นนะครับมันอุ่นๆนะครับปกติอยู่แล้วนะครับ
Watch out!
เฮ้ยคน ตายหนึ่ง วิ่งใส่อย่างเดียวครับผม โอ้ย เพื่อนชุบหน่อย <laughs>
Help!
เรามาเทสเกมให้คนดูนะเดี๋ยวยิงให้ดูสักหน่อยนะผมเล่นไม่เก่งนะครับ ไม่ได้เล่นนาน ไม่ค่อยได้เล่นไม่ใช่ไม่ได้เล่นนานหรอก อาทิตย์หนึ่งเล่นตาหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
Watch out!
กินยาก่อนกินยาก่อน เดี๋ยวจะเล่นแบบตามปกติเลยนะ ทุกคนก็ดูเอาละกันนะครับ ว่าภาพมันเป็นยังไงนะฮะ กระตุกไหมอะไรไหมนะฮะ เราจะไปยิงบอทโชว์สักตัว นี่ไงบอท ต่อให้อ่ะเลือดไม่เต็มอ่ะสู้กับบอทเอาดิ
Watch out!
เฮ้ยไม่ใช่บอทคน <laughs> โอ้ คนนี่หว่าไอ้บ้าเอ้ยดีนะเรายิงมันเจ็บแล้วเฮ้ยเพื่อนโอ้โหอย่ามัวแต่เก็บของดิ ชุบก่อนเพื่อนชุบก่อน เอ้ยแจ๋ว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  ยาก็ไม่มี เดี๋ยวเราลองเปิดไมค์คุยกับเพื่อนขอยาหน่อยขอยา ไมค์อยู่ตรงไหนวะ ทุกคนตาลายไหมเวลาดูคนเล่นไจโร ฮัลโหลขอยาหน่อยครับพี่ ขอยาหน่อยครับ พี่เบอร์2ขอยาหน่อยครับพี่ โอ้โหมีแต่พันแผลก็ได้ครับก็ได้ก็ได้ก็ได้ อันนี้น่าจะบอทแล้วอันนี้ ปิดไมค์กัน เดี๋ยวเขารู้ว่าเราเป็นยูทูบเบอร์ <laughs> เรียกตัวเองว่ายูทูบเบอร์ด้วยนะครับ อยากกับตัวเองดังขนาดนั้นนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ไม่กระตุกแล้วนะครับ เฮ้ย การสนองเซิร์ฟเวอร์แมทเกินเวลาต้องการเชื่อมต่ออีกครั้ง หล่อนปะเนี่ย โอ้ เน็ตหลุดเหรอ อันนี้ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ที่ตัวเกมนะครับ เน็ต มันไม่กระตุกแล้วนะครับ ลื่นๆ โอ้ สัญญาณผิดพลาด การเชื่อมต่อตรวจสอบการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตของคนอีกครั้ง เน็ตผมหลุดว่ะทุกคน โอ้ อะไรวะ จะรีวิวให้คนดูเนี่ยโอ้ เอามาอยู่หลังคารถได้ยังไงเนี่ย เฮ้ย
Help!
งงจัดอะครับ อย่างนี้ เดี๋ยวผมจะลองปรับ สมดุลให้ดูนะครับ ภาพมันจะ ปรับสมดุลภาพจะสวยขึ้นมาอีกนิดนึงนะ นี่เป็นไง โอ้โหโคตรเนียนอะ ภาพเนียนจัดอะครับ ดูฉากขับรถดูฉากขับรถนะครับ จะกระตุกไหม แต่ถ้าปรับ HD ปุ๊บ มันจะปรับ frame rate ultra ไม่ได้นะครับ ภาพมันจะไม่ค่อยไหลลื่นเท่าไหร่นะเนี่ย แต่ว่าภาพมันก็จะสวยขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ HDR Ultra เลยเอา ให้ดูเลยอ่ะ แต่ iPhone 12 เฮ้ย iPhone 11 พูดผิด iPhone 11 เนี่ย ปรับ HDR HD เนี่ย frame rate ยังสูงสุดได้อยู่นะ iPhone 11 Pro Max เนี่ย แต่อันนี้ไม่ได้ผมก็ไม่เข้าใจมันกักไว้ทำไมวะ โอ้ texture เงาครบ เนี่ย ตั้งแต่ D สมดุล HD HDR เนี่ย iPhone 11 Pro Max ปรับ frame rate สูงสุดได้ทุกอัน อันนี้ปรับได้แค่ D กับสมดุล ดูฉากขับรถครับ ดูฉากขับรถกระตุกไหม เพื่อนน่าจะพาไปเอา AirDrop หรือเปล่า เฮ้ย ไม่ขอซ้ำขอซ้ำอุ้ยขอยาหน่อยเฮ้ย ให้แบกยาเลย ไหนบอทมาให้ยิงสักตัวดิ โอ้ยานงยาน้ำมาไปหมดเลยอะ นี่ไงฟาร์มเองก็ได้ปะ เฮ้ยมีการบอกมีการบอกมีการบอก เฮ้ยเพื่อนล่วงแสดงว่าคนละเนี่ยคนละเดี๋ยวผมจะเก็บสีให้ดูทุกคน อุ้ย เพื่อนน็อกหมดแล้ว
Enemies ahead! Enemies ahead! Marked a location.
ตายตายตาย เอ้า มันคนละตี้เหรอ แต่ไอ้นี่ยิงไอ้นี่มันตายไปแล้วนะ
นอนปั๊มยาอยู่ตรงบันไดบ้านเห็ด
มันคนละตี้กันนี่หว่า แต่ผมนึกว่ามันหมดแล้วไงยิงไอ้ตัวนั้นมันตายเลยอ่ะ เนี่ยผมยิงอยู่ไอ้ตัวกำแพงเนี่ยเป็นกล่องไปแล้ว ไม่น่าทันว่ะ เฮ้ยบอดซ้ำ
บอทบอทบอท โดนตัว
<laughs> ไม่ทันนะเพื่อนเอ้ย โอเคครับ ประมาณนี้นะ PUBG Mobile เล่นได้ลื่นๆแล้วครับใครที่ตัดสินใจจะซื้อ มาไว้เล่นเกมก็ตอนนี้เกมอื่น ตั้งแต่คลิปที่แล้วผมเทสมันก็ปกตินะครับเกมอื่นก็ ปกตินะหรืออยากจะดูก็ได้ครับL L I รีบ เกมอื่นลื่นๆปกติครับแต่ตอนนั้นเป็นแค่ PUBG คลิปที่แล้วอ่ะ L เล่นได้ครับ ลื่นๆ
Quest accepted. Wait, where are we going?
ลองเทสให้ดูแล้วกัน <coughs> ถ้า L เล่นได้ Mobile Legends ROV เล่นได้อยู่แล้วครับ แล้วก็เกมอะไรที่ผมเทสตอนนั้น มันก็ปกตินะ
Welcome to Wild Rift.
อันนี้มันเป็นปุ่มผมตั้งไว้สำหรับ iPhone มันก็เลยทับกันอย่างนี้นะฮะ
Minions have spawned.
ตัวอะไรไม่รู้เนี่ย
Mundo runs international corporation as he pleases.
ใครที่เล่นเกมนี้อยู่ก็มาลงแรงกับผมได้นะครับ <coughs> หัวอันตีคืออะไรอ่ะ โอ้โหทุบทีขี้แตกเลเวล1กับเลเวล15นะไอ้บ้า
First blood. You have slain an enemy.
<laughs> รังแกบอท
Ace.
อันนี้คือปรับกราฟิกสุดแล้วมั้งน่าจะสุดแล้วครับ ภาพสวย
Mundo check his schedule.
ให้ดู map ชม map ชม map ดึกคอนดึกคอนดึกคอน
Mundo runs international corporation as he pleases.
Middle turret is under attack.
โอเคนะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปครับทุกคน ผมขี้เกียจตัดด้วยนะผมจะเอาลงแบบเพียวๆไปเลย
Victory!
ไม่ต้องตัดดูกันแบบ ยาวๆชัดๆนะ เกมอื่นก็ไม่ต้องแล้วมั้งเนาะ PUBG Mobile ปรับได้แล้วก็ ทุกเกมก็น่าจะเล่นได้นะครับโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะมีประโยชน์ <laughs> น่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่ กำลังตัดสินใจที่จะซื้อมาเล่นเกมนะครับ นะ โอเค PUBG Mobile สรุปคือตอนนี้คือปกติแล้วนะครับโอเค ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ติดตามรับชมกันได้นะครับผม กดติดตามกดกระดิ่งกันได้นะครับเวลาผม live stream ก็มาทักทายกันได้นะครับผมเจอกันใหม่ครั้งต่อไปสวัสดีครับ